สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้เนี่ยเราจะมาเรียนรู้ในข้อกฎหมายนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยเป็นข้อกฎหมายเกี่ยวกับเรื่องของข้าวหมากนะครับ ข้าวหมากที่เรา คุ้นเคยนะครับ หลายๆคนก็อาจจะชื่นชอบข้าวหมากนะครับ ถามว่าข้าวหมากเนี่ยสามารถจะขายได้หรือไม่ผิดกฎหมายหรือเปล่านะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยสำนักงานกิจการยุติธรรมเนี่ยเขาได้เผยแพร่สาระความรู้ในเรื่องนี้นะครับว่าผู้ผลิตหรือขายข้าวหมากที่ห่อใส่ใบตองหรือภาชนะ อื่นๆก็ตามนะครับสำหรับนำไปตักกินเนี่ยสามารถจะขายได้หรือไม่นะครับ คำตอบก็คือสามารถขายได้นะครับแล้วก็ไม่ผิดกฎหมายเพราะว่าข้าวหมากเนี่ยถือเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับแต่ว่า ถ้าหากว่าเรานำข้าวหมากที่ผ่านการหมักด้วยลูกแป้งหรือแปรรูปเป็นน้ำของเหลวนะครับไปแปรรูปเป็นน้ำของเหลวที่สามารถดื่มกินได้หรือมีระดับดีกรีเนี่ยเกินกว่ากฎหมายเขากำหนดเอาไว้นะครับ เมื่อดื่มกินแล้วเนี่ยก็ทำให้เกิดอาการมึนเมาตรงนี้ก็จะเข้าข่ายอยู่ในกลุ่มของสาโทหรือสุราแช่พื้นบ้านนะครับท่านจะต้องขออนุญาตให้ถูกต้องตามกฎหมายซะก่อนนะครับเพราะว่าสินค้าที่มีแอลกอฮอล์เนี่ยก็ต้องอยู่ภายใต้การกำกับดูแลมาตรฐานจากรัฐและเข้าสู่ระบบเสียภาษีสรรพสามิตอย่างถูกต้อง ทั้งนี้เนี่ยจะต้องมีการจัดระเบียบโซนนิ่งการจำหน่ายด้วยเพื่อป้องกันไม่ให้เด็กเยาวชนเข้าถึงเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ได้ง่ายนะครับ ซึ่ง ในเรื่องของข้าวหมากเนี่ยนะครับปริมาณแอลกอฮอล์ถ้าเกิน ศูนย์จุดห้า ดีกรีเนี่ย ก็จะเข้าข่ายอยู่ในกลุ่มของสาโทหรือสุราแช่พื้นบ้านเพราะฉะนั้นต้องขออนุญาตให้ถูกต้องตามกฎหมายนะครับแต่ถ้าเราขายเฉพาะข้าวหมากที่นำไปตักกินห่อใส่ใบตองหรือภาชนะสำหรับตักกินเนี่ยนะครับสามารถขายได้ไม่ผิดกฎหมายนะครับเพราะถือว่าเป็นภูมิปัญญาพื้นบ้านเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นนั่นเอง